สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูสุอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูสุจะมาสอนร้องเพลงและทำท่าทางประกอบเพลง ขอบคุณขอบใจ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เมื่อผู้ใหญ่ใจดีให้ของหนูหนูควรต้องนึกถึงบุญคุณ น้อมไหว้กล่าวคำขอบพระคุณ น้อมไหว้กล่าวคำขอบพระคุณ เพื่อนมีใจเผื่อแผ่การุณ นึกถึงบุญคุณกล่าวคำขอบใจ เดี๋ยวเรามาฝึกร้องฝึกทำท่าทางอีกรอบนะคะ เมื่อผู้ใหญ่ใจดีให้ของหนูหนูควรต้องนึกถึงบุญคุณ น้อมไหว้กล่าวคำขอบพระคุณ
誰かの声がする。
น้อมไหว้กล่าวคำขอบพระคุณ
誰かをずっと呼んでいる。日の光が少しずつ空気を。
เพื่อนมีใจเผื่อแผ่การุณ นึกถึงบุญคุณกล่าวคำขอบใจ จบไปแล้วนะคะ เด็กๆ กับการร้องเพลงและทำท่าประกอบเพลงขอบคุณขอบใจ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทำท่าทางแล้วก็ร้องเพลงก็ส่งคลิปวิดีโอมาให้ครูในไลน์กลุ่มนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ